มีคาถาอะไรให้ลูกหลานเราร่ำรวยไหม
ถ้าเกิด
สมมติเขาเด็กสมัยใหม่เขาอยากรวยทางลัดอยากรวยเร็วๆแบบไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม
ก็ต้อง
มีวิธีการไหม
มีครับ
เอาพนมมือขึ้นลูก
ทางพาเราทางพาเราเอาประนมมือขึ้นประนมมือขึ้น
ก่อนพระอาจารย์จะให้ผมต้องให้ก่อนผมต้องได้ผลงานก่อน
อ้าว
นะโมสามจบในใจก่อนจะร่ำจะรวยสองสาม
อ๋อมีเคล็ดลับด้วย น้ำมันเนี่ย
ไปแล้วก็ออกไปหางานทำกันเถอะไป ไม่อยากทำงานบ้านไม่เจ ไม่อยากทำครับพ่อครับขี้เกียจครับ
ก็ผู้ชายเนาะผู้ชายเนาะ
งั้นไปแปรบอลอัดกำแพงให้พ่อ1,000 ครั้ง ฮะ10 ครั้งก็พอมั้งครับพ่อ4 ขวบนะครับพ่อครับพ่อสอนอะไรดูจิตวิทยาเด็กด้วยครับ
อ๋อแปะฟุตบอลนี่นะ
ถ้าเจทำได้ไม่ต้องทำงานบ้านพ่อจะทำเองเด็ก 4 ขวบ
โอ้โห
แปรบอลอัดกำแพงวัดแห่งหนึ่งครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวเจ้าวาดจะมาฟ้องร้องเขา
ทำไมฮะ
จนเป็นรูครับ แกมีเรื่องอดีตที่ขมขื่นอยู่ มีคนเคยโกงแก เคยไปทำงานกับเฒ่าแก่ร้านเกษตรแห่งหนึ่งอุปกรณ์การเกษตรบอกจะให้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้แกก็ยังไม่เบิกแกก็เอาไว้ สุดท้ายพอแกไปเบิกไม่ให้แกครับเบิกอะไรเบิกเงินอะไรไม่มีจบป.4 เองต่อรองอะไรเนี่ยไม่มีครับเฮ้ย เดี๋ยวไปยิงทิ้งซะเลยโอ้โหงี้เลย พอแกเปิดโชว์รูมโตโยต้าดีเยี่ยมปุ๊บ แกเชิญเฒ่าแก่ที่เคยโกงแกมาครับ มาปุ๊บแกมอบรถโตโยต้าให้1 คัน
พระมหาสมปองตาลปุตโตพระมหาสมปอง Channel คิดดีทำดีอิติปิโสภควาฟังธรรมเฮฮาภะคะวะโตติดตามช่องใหม่พุทโธพุทโธตาลปุตโตพระมหาสมปองกดติดตามกดแชร์พระมหาสมปองตาลปุตโต Channel เจริญพร
As a man think he is มนุษย์จะพัฒนาการไปตามอย่างที่ตนคิด
โอ้โห
คิดอย่างไรเราจะเป็นอย่างนั้นทุกคนทุกท่าน
คิดว่าสำเร็จก็ต้องสำเร็จ
ไหนใครคิดว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยกมือขึ้น นี
โอ้นี่ไงเศรษฐีข้างหน้าวันหน้าเลยนะ
่ ไปจ่ายค่าเทอมก่อน
เรื่องส่วนตัวเดี๋ยวเขาเคลียร์กันเอง
อันดั บแรกไปจ่ายค่าเทอมก่อนอย่าให้ค้าง
พูดเรื่องสะเทือนใจมากกำลังเคลียร์
คิดอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นนี่เป็นหลักการของจิตวิทยาไซโคโลจี
ต้องเป็นอย่าง แล้วคนที่ประสบความสำเร็จก็คิดแบบนี้ตลอด
ใช่ครับพระอาจารย์ครับมีคาถาอะไรให้ลูกหลานเราร่ำรวยไหม
ครับผม ถ้าเกิด
สมมติเขาเด็กสมัยใหม่เขาอยากรวยทางลัดอยากรวยเร็วๆแบบไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม
ก็ต้อง
มีวิธีการไหม
มีครับ
เอาพนมมือขึ้นลูก
ทางพาเราทางพาเราเอาประนมมือขึ้นประนมมือขึ้น
ก่อนพระอาจารย์จะให้ผมต้องให้ก่อนผมต้องได้ผลงานก่อน
อ้าว
นะโมสามจบในใจก่อนจะร่ำจะรวยสองสาม
อ๋อมีเคล็ดลับด้วย น้ำมันเนี่ย
ไปแล้วก็ออกไปหางานทำกันเถอะไป
แค่นี้เหรอฮะ
อยากรวยมันก็ทำงานไม่ทำงานมันจะรวยได้ยังไง
มันก็เป็นสูตรธรรมดาไม่ใช่เหรอฮะ
มีดีกว่านี้อีกเหรอ
มีครับ
ผมว่าผมไปอ่านหนังสือมาเยอะแล้วนะ ผมนี่สูสีกับน้าเน็กเลยนะรู้จักไหมน้าเน็กอย่าหาว่าน้าสอน
มี โอ้โห เขาอ่านหนังสือเก่งมาก
เดี๋ยวมาเล่าเรื่องน้าเน็กด้วย
ครับผม
ทีมงานพระอาจารย์จะงงพระอาจารย์บางทีเอาตรงๆนะบางทีน้าเน็กเขาก็จะสูบบุหรี่เวลาคุยเวลาอะไรเงี้ยเขาก็จะนั่งเท่าพระทีมงานก็พระอาจารย์ทำไมเขาแบบผอ.เมื่อกี้ยังนั่งลงกับพื้นใช่ไหม
อ่าจะ อ่า
พระอาจารย์ไม่ได้สนใจเรื่องตรงนั้นพระอาจารย์สนใจสมองเขาว่าเขาคิดอะไรยังไง
อ่านหนังสือเยอะมากนะเนี่ย
ทำไมเขาประสบความสำเร็จตอนพิธีกรพอเลิกแล้วมาทำโซเชียลตอนแรกก็เหลือเงิน
ครับ
30,000 บาทกำเงินร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ
อ่า อ่า
มันเงินจะหมดแล้วไง
ครับ
สุดท้ายมาทำโซเชียลอย่าหาว่าน้าสอนแกอ่านหนังสือเนี่ยมีอยู่ประมาณ เป็นตัวยูเลยครับ
ที่ห้องนะ
ตรงนี้คืออ่านแล้วอ่านอีกไม่ต่ำกว่า3รอบชอบมากหนังสือเซตนี้
อ๋อจะมีเสื้อนั้น
อันนี้ อ่าน2รอบอันนี้อ่านรอบเดียว
อ๋อจะมีเสื้อของเขาอยู่
ฉะนั้นเวลาถามทุกเรื่องแกตอบได้หมดเพราะแกอ่านหนังสือ
อ่า
เยอะมาก ประสบการณ์แกเยอะแล้วแกก็ขยายเป็น
ครับ
งี้เหลาเป่าติ้ว
อันนี้อาจจะ
พูดถึงเรื่องเพศ
เริ่มศึกษาหน่อย
กับนายแพทย์สุกมลวิภาวีผลกุลหรือหมอโอนี่ก็สนิทกับพระอาจารย์
ครับ
เอาเรื่องกฎหมายกับทนายแก้ว ทนายแก้วนี่ก็ชวนผมทำรายการอยู่นะแต่เราไม่ว่างอะสิเขาจะให้ไลฟ์มันเราบางทีเรามาต่างจังหวัดไง
อ๋อใช่ครับ
สดๆบางทีเราไม่ได้เนาะชีวิตเราต้องไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วหลังๆก็คุยให้เด็กมันฟัง ปี 80 90ก็มีอะไร
ยังไง ครับเขาก็จะ
เฟมิโน จากเด็กสลัมบราซิล
โอ้โห
ดินแดนแห่งอาชญากรรม
บราซิลนะ
แม่ไม่ให้ออกจากบ้าน ถึงจะไปซ้อมบอลแม่ก็ไม่ให้ไปเพราะกลัวจะไปติดยาเสพติดหรือถูกยิงตาย
โอ้โห
แม่ก็เลยขังเฟมิโนไว้ในบ้าน
ครับ
ไปธุระล็อกบ้านเลย
หึ
เฟมิโนหิวข้าวไปเปิดตู้เย็น
เป็นไงครับ
ไม่มีอะไรจะกิน
ก็เลย
ตอนไปโรงเรียนไง
อ่า
ไฟดับบ่อยนะบ้านเธอเฟมิโนเป็นไงบ้างอ๋อไม่เป็นไรแล้วครับเอ้าแล้วพวกตู้เย็นเธอเป็นไรไหมอ๋อไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไรเน่าครับเพราะไม่มีอะไรแช่อยู่แล้วครับ
อ๋อกลัวของในตู้เย็น
ไม่มีอะไรแช่ในตู้เย็นครับไฟดับก็ดับไปเถอะมันไม่มีอะไรให้เน่าอยู่แล้ว
อ๋อ
จนขนาดนั้นแต่ฟิมิโนสุดท้ายก็ไม่ยอมครับเพราะเขาฉันทะเขารักฟุตบอลแล้วเขาปีนบ้านครับหนีแม่ไปซ้อมบอล
ก็เลย
ซ้อมไปซ้อมมาซ้อมไปซ้อมมาบอลก็ไปแจ้งตำรวจว่าถูกเฟมิโนซ้อม
ครับ
เฟมิโนก็ติดคุกเพราะว่าซ้อมบอล
ไปซ้อมเขา ซ้อมฟุตบอลเออแค่นี้ก็เอาเนาะ
พ่อจุ้งไปกราบหลวงพ่อวัดไร่ขิง พ่อครับ ตอนผมเป็นพระครับผมชอบดีเอโก้มาราโดน่ามากเลยครับ
อืม
ผมเขียนเอาไว้5หน้าครับ1 2 3 4 5ผมไปเปิดดูแล้วเป็นหัวแล้วก็เป็นแขนเป็นขา
อืม
นี่ดีเอโก้มาราโดน่าตัวเล็กๆแต่เล่นแบบนี้เล่นแบบนี้แบบนี้เขียนไว้เขียนไว้ตอนนั้นจะเป็นพระอยู่เลยผมสึกมา 2-3 ปีแล้วครับหลวงพ่อ อยากได้ลูกชายครับ ถ้ามีลูกชายผมจะให้เป็นนักฟุตบอลครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับขอลูกชายผมนะครับหลวงพ่อครับ
อ๋อ ไปขอลูกกับขอลูกกับพระเนี่ยนะ
ใช่ครับหลังจากนั้นแกก็ไปจับภรรยาแก
เออเออไม่ต้องอธิบายตอนนี้ก็ได้ข้ามไปก็ได้นะ
ครับ
แล้วก็ลูกลูกคนนั้นคือ
เมสซี่เจ
อ๋อ
ตอน4 ขวบเมสซี่เจต้องทำงานบ้านนะครับ
ครับ ทำอะไรฮะ
ถามสิทำอะไรถามสิ
ทำผมทำอะไรฮะ
ถูบ้าน ล้างชามซักผ้า
ทำงานบ้าน
ไม่อยากทำงานบ้านไม่เจ ไม่อยากทำครับพ่อครับขี้เกียจครับ
ก็ผู้ชายเนาะผู้ชายเนาะ
งั้นไปแปรบอลอัดกำแพงให้พ่อ1,000 ครั้ง ฮะ10 ครั้งก็พอมั้งครับพ่อ4 ขวบเลยครับพ่อครับพ่อสอนอะไรดูจิตวิทยาเด็กด้วยครับ
อ๋อแปะฟุตบอลนี่นะอ่า
ถ้าเจทำได้ไม่ต้องทำงานบ้านพ่อจะทำเองเด็ก 4 ขวบ
โอ้โห
แปรบอลอัดกำแพงวัดแห่งหนึ่งครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวเจ้าวาดจะมาฟ้องร้องเขา
ทำไมฮะ
จนเป็นรูครับ
ก็1,000 ครั้งไงฮะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นรูมันยังไม่วัดเลยครับ
ฮะ
1,000 ครั้งครับ
โอ้โห
ร้องไห้เหนื่อย200-300 ครั้งแรกก็ยังโอเคอยู่
ครับ
พอ500-600 700-800เหนื่อยเด็ก4 ขวบ
เออ
แปรบอลอัดกำแพงครับ
เพราะไม่อยากทำงานบ้าน
โตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเล่นฟุตบอลพาไปฝากโรงเรียนโรงเรียนนี้เขาไม่รับ
เพราะว่า
โอ้ยตัวเล็กไปไหมมันจะไหวเลยมันจะไหวเลยไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกผิดหวังมากกลางคืนไปขายของครับกลางคืนขายของกลางวันพาลูก
อ่า
ไปฝากที่นั่นที่นี่ง่วงนอนไฟแดงขึ้น18 นาทีไฟแดงบ้านไหนก็ไม่รู้3
ฮะ
นาที
18 นาที
เจ พ่อไม่ไหวแล้ว
อ๋อของีบก่อน
พ่อของีบนิดนึงนะ3
อ่า
นาทีพ่อของีบนิดนึงอีก 10 วินาทีมันจะเขียวนะเจตบหน้าพ่อเลยนะ
ครับ อ๋อ
เพื่อให้เด็กเห็นภาพสมมติพี่เป็นพ่อผมเป็นเจ
อ่ะ เด็กเขาโตแล้วเขาฟังเขารู้เรื่อง
acting action รับสิ
acting เหรอ
ผมจะตบเฉียดๆนะพี่ก็แบบ ทำเป็นแว่นหลุด
<laughs>
อีก10 วินาทีครับ
ให้ตบหน้าพ่อ
เพี้ยเลย
เออ
โอ้ยเพี้ยไม่ได้ลมเสีย
อ๋อต้องเสียใช่ไหม ให้พ่อตื่น
เฮ้ยใครทำอะไรเนี่ย ขับรถไปครับ
อ๋อ
ไปฝากกันนี่เขาไม่เอาสุดท้าย ทีมฟุตบอลเอาทีมฟุตบอลเลยแล้วกันที่เอาก็คือ
ครับ
ตอนนั้นเป็น BEC เทโรศาสนะปัจจุบันนี้เป็นโปลิสเทโร
อ๋อตอนนี้นะ
ก็รับเมสซี่เจไว้แล้วก็ไม่ได้แชมป์ FA ครับ
อ่า
เมืองทองก็เลยซื้อตัวไป
ครับ
พอเมืองทองซื้อตัวแล้วเอ้าญี่ปุ่นชอบซะอีก
ก็เลย
ตอนนี้ก็ไปอยู่ญี่ปุ่นกลายเป็นมีการ์ตูนมีอะไรต่างๆมากมาย เขาแปรบอลเป็นพันครั้งตั้งแต่4
ก็
ขวบครับซ้อมเทคนิคอะไรต่างๆ
โอ
เขาบอกนัก้ฟุตบอล10 อันดับแรกของโลกไม่มีใครตัวโตที่สุดครับ ไม่มีใครแข็งแรงที่สุดครับ
10อันดับแรกนะ
10 อันดับแรกของโลกเลยครับเมสซี่อะไรเนี่ยไม่ได้มีความตัวที่สุดหรือว่าแข็งแรงที่สุดในโลกไม่ใช่ครับ
เออ อ๋อไม่ใช่ฮะ
แต่กลับเป็นนักฟุตบอลที่เก่งสุดฉะนั้นขนาดร่างกายไม่เกี่ยว
ครับ
หัวใจต้องใหญ่กว่าตับ
โอ้
แค่นี้ครับไม่มีอะไร ความตั้งจิตตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จ
อ๋อ ต้องมีความมุ่งมั่น
ใช่ครับ
ขยันสิฮะ
อาจารย์มีเรื่องอะไรเล่าฟังจิตตะใส่ใจไม่เลื่อนลอย
ครับ
พอเขาพัฒนาตัวเองแล้วเขาก็มาใส่ใจกัน
อ่า
ว่าเอ๊ะต้องพัฒนาตรงไหนเรายังบกพร่องอยู่ตรงไหน เอาทุกวันนี้นะพระอาจารย์เวลาพระอาจารย์ไปบ้านพระอาจารย์ชอบจ้างคนมาทำนั่นทำนี่แล้วก็ดูผลงานเขาเด็กรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นลูกน้องพี่สาวผม
อ่า ครับมาทำอะไรครับ
ไม่สนเลยครับว่าค่ำแล้ว1 ทุ่มมันยังมีจนมืดตื่นตายังทำงานอยู่เลย
งานยังไม่เสร็จไงฮะ
ผมอดทิปไม่ได้เลยทำไมยังไม่หยุดงานเลยลูก
ครับ
5-6 โมงเย็นมันก็ต้องเลิกแล้วไม่ใช่เหรอ4-5 โมงเย็นบ้านเรา
ยังไม่เสร็จ
ไม่เกี่ยวกับเวลาครับอาจารย์ครับยังทำไม่เสร็จครับอาจารย์ครับโอ้โห
นี่ไงเด็กรุ่นใหม่
ผมทิปไปเลยครับ
โอ้โหเท่าไหร่ฮะ
10 บาท 100 100 5 คน
เออ
คนทำงานมันน่าได้ไง
ใช่ครับ
ปกติเขาก็ได้300-400แล้วได้ผมบีบไป100 โอ้โหสุดยอดเลย
เออ ครับผม
แต่มีไหมคนที่ขี้เกียจแล้วไม่รับผิดชอบงานก็เยอะ มาเพื่อทำนิดทำหน่อยเราสั่งนิดเราไม่ทำก็เยอะ
เออ
จบข่าวเราก็ไม่จ้างอีก
มาที่หลังกลับตรงเวลาอะไรประมาณนี้
ฉะนั้นต้องใส่ เอาเงินเดือนพวกเลือเอาไปไม่เอาครับเท่าแก่ครับบริษัทยังไม่ฟื้นเลยครับ ผมพอมีใช้ครับเท่าแก่เก็บไว้เอาไว้ซ่อมแซมบริษัทครับเดี๋ยว บริษัทฟื้นเมื่อไหร่หรือผมเงินขาดเดี๋ยวผมค่อยเบิกแล้วกันครับเอาอย่างนั้นเหรอเอาอย่างนั้นแหละครับเท่าแก่ครับบริษัทรอดเราก็รอดครับเจนเบบี้บูมหรือ baby boomer ได้เงินก็ทำงานไม่ได้เงินก็ทำงาน
คือ60ขึ้นไปยุคนั้นนะ
สมชายเหล่าสายเชื้อจบแค่ป.4 ไม่ชอบเรียนหนังสือแต่ชอบเรื่องรถนี่ช่างยนต์ชอบเรื่องรถ เตียอัวไม่เรียนแล้วนะ ไม่เรียนแล้วจะมีอนาคตได้ไงอัวชอบเรื่องรถอ้าวแล้วแต่เรื่องแล้วกันไม่เรียนกัน ก็ทำงานตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่ป.4 นะครับ โตขึ้นมาหน่อยไปทำงานเป๊ปซี่คนอื่นก็ส่งรอบแรก8 โมงเช้าแกส่งรอบ2แล้วเพราะรอบแรกแกส่งแต่6 โมงเช้า อายุ27ผมขอเป็นผู้จัดการได้ไหมครับผมประสบการณ์ทำงานแล้วผมเป็นพนักงานดีเด่น7 ปีซ้อน อายุยังไม่ถึง30 สิคงให้เป็นไม่ได้หรอก งั้นผมขอลาออกครับ ทำงานขยันเป็นพนักงานดีเด่นเขาไม่ให้เป็นผู้จัดการ
ก็เลยลาออก
ลาออก
ครับ
หางานทำก็ไปเจอ โตโยต้าอุบล สวัสดีครับเถ้าแก่ครับสวัสดีครับพนักงานฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลสวัสดีครับมาทำอะไรนี่มาสมัครงานครับ จบชั้นอะไรมา จบป.4 ครับโอ้ยเขาต้องรับนี่ปวชปวสขึ้นไปนี่ที่พวกเราเรียนจบนี่ใช่เลยหรือไม่ก็ปริญญาตรีก็ได้ ในก็รับไม่ได้หรอกป.4 ไม่ได้จริง ขอกระดาษกับปากกาได้ไหมครับโอ้ยเราไปเขียนด่าใช่ไหมเนี่ย ไม่ครับยุกยิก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 แล้วก็ยื่นให้อะไรเนี่ยฮะ ยุกยิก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 ยิก
เขาเขียนข้อความอะไร
อ๋อเขาเขียนข้อความ
ข้อความว่า
ผมขอเสนอเงื่อนไข3ข้อต่อไปนี้ ในการที่ท่านต้องรับผมเข้าทำงานว้าจบป.4 มีเงื่อนไขเลย <laughs> เงื่อนไขอะไรวะ3ข้ออะไรเนี่ย
ข้อคือ
1ทำทุกงาน งานอะไรก็ได้ทำหมด เช็ดรถล้างรถ ซ่อมรถขับรถไปส่งลูกค้า พาลูกเท่าแก่ไปโรงเรียน ได้หมดทำงานทุกงานขัดห้องน้ำล้างห้องน้ำขัดส้วมได้หมดเลยครับ2เงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เท่าแก่จะให้ครับ เท่าไหร่เท่านั้นครับแล้วแต่เท่าแก่3ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด นึกภาพเราเป็นเท่าแก่นะ มีคนมาสมัครงาน ทำงานทุกงาน ทำทุกวัน เงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ love เลย love เลยอย่าว่าแต่รับเลย love เลย ทำไปทำมาทำมาทำไป โตโยต้าอุบลเราก็โอเคอยู่นะแต่โตโยต้ายโสนี่รู้สึกไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ เอ๊ะสมชาย ใช้ไล่แล้ววังนั่งพิสูจดูแล้ว ให้ไปส่งลูกค้า ให้ค่ารถไป20 บาท ปกติลูกน้องของเอิงนะไปทั้งวังนะกลับมาตองเย็งเลยนะ เงินไม่เหลือเลยบางทีมาเบิกเพิ่มด้วยค่ากับข้าวด้วย แต่สมชายเหล่าสายเชื้อเนี่ยลือสุกยอกเลย เที่ยงมาถึงแล้ว
มาถึงเที่ยงนะ
ไปส่ง8 โมงเช้าเที่ยงมาถึงแล้วไปส่งจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เขาซื้อไงสมัยก่อนต้องขับไปส่งนะ
แถมค่ารถเป็นไงครับ
ทอน13 บาท
คนอื่นเบิกเพิ่ม
ตอนไปขับรถฟรีไงเอาไปส่งลูกค้าตอนกลับนั่งรถสองแถวกลับมา7 บาททอน13 บาทครับเท่าแก่ซื่อสัตย์อีกต่างหาก งั้นไปโยโตโยต้ายโสธรเลย จากยอดขายที่ไม่ดีพี่ขายดีมากนะครับพี่
โอ้โห
ครับ
ครับผม
กลายเป็นโตโยต้ายโสธรเนี่ยมาค้ำโตโยต้าอุบลเอาไว้ สุดท้ายเท่าแก่ รวยมาก ตาย เท่าแก่ไม่อยู่ทำใจไม่ได้สนิทกับเท่าแก่มาก
ครับ
ก็เก็บหอมรอมริบเอาไว้เก็บหอมรอมริบเอาไว้ สุดท้าย ไปเปิดของตัวเองครับเพราะว่าหนังสือพิมพ์เขาบอกว่า ให้มีโตโยต้า แห่งที่สอง ของจังหวัดได้แต่ก่อนเขาไม่มี
ต่อจังหวัดหนึ่ง
แกก็เลยตั้งโตโยต้าดีเยี่ยม อุบลราชธานี เนี่ยเวลาอุบลแข่งเห็นไหมโตโยต้าดีเยี่ยมโตโยต้าดีเยี่ยมเห็นไหม แล้วก็มีโตโยต้าดีลักนั่นดีนั่นเขาจะตระกูลดีหมดเลย โอ้โหสุดยอด เปิดปุ๊บ แกมีเรื่องอดีตที่ขมขื่น
ยังไงครับ
มีคนเคยโกงแก เคยไปทำงานกับเท่าแก่ร้านเกษตรแห่งหนึ่งอุปกรณ์การเกษตรบอกจะให้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้แกก็ยังไม่เบิกแกก็เอาไว้ สุดท้ายพอแกไปเบิกไม่ให้แกครับเบิกอะไรเบิกเงินอะไรไม่มีจบป.4 เองต่อรองอะไรเนี่ยไม่มีครับเฮ้ย เดี๋ยวไปยิงทิ้งซะเลยโอ้โหงี้เลย
นี่นะ
พอแกเปิด โชว์รูมโตโยต้าดีเยี่ยมปุ๊บ แกเชิญเท่าแก่ที่เคยโกงแกมาครับ มาปุ๊บแกมอบรถโตโยต้าให้1 คัน เท่าแก่ร้องไห้เลยครับเพราะตอนนั้นแกป่วยเป็นอัมพฤกษ์ แกขับรถไม่ได้มึงให้กูเพื่ออะไรเนี่ย มึงไปชกกูใช่ไหม
ไม่ใช่เขามีน้ำใจไง
งั้นกูขับไม่ได้มึงให้กูต้องโตโยต้ากู
ขนาด
มึงให้รถเข็นกูยังมีประโยชน์กว่าเลย
ก็ขายรถจะให้ทุเรียนได้ไง
แกร้องไห้ประเด็นว่าเฮ้ย อาสมชายเหล่าสายเชื้อ อ้วเคยโกงลือนะ ตอนที่ลือมาทำงานกับอ้ว แล้วทำไมลือดีกับอ้วอย่างเงี้ย เท่าแก่ครับผมจบแค่ป.4 ผมไปขอเท่าแก่ทำงานที่ร้านอุปกรณ์การเกษตรเท่าแก่รับผมเข้าทำงานเท่าแก่ไม่รับก็ได้แต่เท่าแก่รับ ผมมองตอนที่เท่าแก่ดีกับผม ผมไม่มองตอนโกงตอนอะไรนั้นไม่ต้องไปมองครับผมมองตอนที่เท่าแก่รับผมเข้าทำงาน ได้กินข้าวกับเท่าแก่ได้ทำงานกับเท่าแก่
อ๋อ
ผมตอบแทนเท่าแก่เพราะตรงนั้นครับร้องไห้แล้วโอ้ ลือคิดได้ยังไงเนี่ย ถ้าเป็นพระอาจารย์สมปองนะทำแบบนั้นนะโกงหนึ่งเรานะ
จะมีใครโกงอ่ะ
อ้าวธรรมะผมก็สูงอยู่แล้ว
อ่า
ผมจะไม่เครียดแค้นอะไรอยู่แล้ว
ทำไงครับ
แต่ผมจะจำไว้
อันนี้เขาเรียกอาฆาต
ไม่ธรรมดานะ ไปดูประวัติเพิ่มเติมแล้วลูกสมชายเหล่าสายเชื้อโตโยต้าดีเยี่ยมอุบลทำทุกงานทำทุกวัน เงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้
รักงานขยันทำงาน
และปัจจุบันลูกน้องแกที่อยู่กับแกก็ เชื้อเดียวกันนิสัยเดียวกันนะครับเหล่าสายเชื้อจริงๆเลย
ครับผม
ทำทุกวันทำทุกงานไม่มีวันหยุดครับ คนอยู่กับผมต้องมี10 ล้านขึ้นก่อนจะออกจากผมไปต้องมี10 ล้านขึ้นไป แกตั้งเป้าให้อย่างนั้นเลยครับทีมงานพระอาจารย์เหมือนกันครับต้องมี10 ล้านขึ้นไป
นี่เหรอ
ครับ